สำหรับธันนะคะ ความกลัวเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของธรรมชาติของชีวิตอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้วอะจากประสบการณ์อะธันมองว่าความกลัวมันสามารถก้าวข้ามไปได้ และความกลัวถ้ามองให้ดีอะมันเป็นเหมือนแรงผลักดันในการก้าวข้ามของชีวิตอะค่ะ ความกลัวเป็นสิ่งที่ไม่ได้ง่ายเกินไป และก็ไม่ได้ยากเกินไปสำหรับชีวิต ทุกคนสามารถก้าวข้ามความกลัวได้เหมือนอย่างที่ธันวันนี้ก็สามารถเอาชนะความกลัวของตัวเอง จนสามารถดำน้ำแล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองรักได้ในทุกวันนี้ค่ะ
เรารู้จักน้องธันมาเป็นสิบกว่าปีเนอะตั้งแต่อุบัติเหตุตอนนั้นปีไหนนะคะ
ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
ก็สิบกว่าปีเนอะ
ใช่ ประมาณ สิบสอง ปีค่ะ
อืมสิบสองปี แต่ตอนนี้น้องธันก็มามีเขาเรียกอะไรนะ ม
กิจกีรรมใช่ไหมคะ
กิจกรรมเออ นั่นก็คือเป็นสาวน้อยคิดบวก อัปเดตชีวิตหน่อ่ยสิคะ
<laughs> ใช
ตอนนี้ทำอะไรกันบ้างคะ
ตอนนี้หลักๆก็คือเอ่อเป็นนักสื่อสารขององค์กรนะคะ ก็คือทำให้องค์กรเอกชนแล้วก็ทำให้ภาครัฐ แต่ว่าบริบทก็จะแตกต่างกันไปถ้า part เอกชนเนี่ยเราก็จะทำเรื่องของแบบจัดกิจกรรมต่างๆ
อืม
ให้ให้กับองค์กรอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ อันเนี้ยทำมาประมาณแบบ สิบสอง ปีแล้ว ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
อืม แล้วก็จะเห็น YouTube น้องธันเนี่ยในบทบาทในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่แบบหลายๆคนบางคนอาจจะไม่เคยเห็น
ค่ะ
อย่างเช่นขี่เจ็ตสกี
อืม
อย่างเช่นดำน้ำ
<laughs> ดำ ดำน้ำแล้วก็มีพาราไกดิ้งค่ะโดดร่ม
เออ เออ มีจุดเริ่มต้นยังไงในการที่ไปทำกิจกรรมอย่างเงี้ย
จริง จริงๆจุดเริ่มต้นคือด้วยความที่เราเป็นคนที่ชอบกิจกรรมแบบว่าลุยๆ
ค่ะ
ใช่กิจกรรมที่แปลกใหม่อยู่แล้วค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะอยากที่จะกลับไปเล่นอีกภายหลังจากอุบัติเหตุ
ก่อนหน้านี้คือชอบเล่นอย่างนี้อยู่แล้วอ๋อ
ชอบเล่นอยู่แล้วทีเนี้ยเราก็ไปเจอว่าตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยมันมีชมรมดำน้ำก็เลยเริ่มจากตรงนั้นก่อนเลยแล้วเหมือนเราก็ดันเป็นคนพิการแรกๆกลุ่มแรกๆเลยดีกว่าที่เขาแบบเหมือนเพิ่งเห็นว่าคนพิการดำน้ำได้อะใช่ตอนนั้นเราก็เหมือนไปเจอเพื่อนที่มีแนวคิดเดียวกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เป็นคนพิการเหมือนกันก็เลยเริ่มต้นในการดำน้ำด้วยกัน
อืม อืม อ่า ค่ะ ขอย้อนกลับไปเมื่อปีห้าสี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะที่น้องธันประสบอุบัติเหตุนั่นก็คืออุบัติเหตุอะไรอะคะ
อุบัติเหตุก็คือธันเกิดตอนที่ไปเรียนแลกเปลี่ยนค่ะตอนนั้นอายุ สิบสี่ ปีก็คือ
อืม
อุบัติเหตุก็คือในระหว่างที่แบบยืนรอรถไฟอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนถูกเบียดเสียดแล้วก็ตกลงไป
อ๋
ที่ชานชาลาก็คือเรายืนอยู่ชานชาลาแล้วก็เราโดนแบบตกลงไปในขณะที่รถไฟกำลังจะเข้าพอดี ก็คือมันทำให้เราอะถูกรถไฟทับใช่ตอนนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เหมือนสูญเสียขาทั้งสองข้างไปเลย
แต่พี่จำภาพได้นะว่าพี่เห็นสาวน้อยคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงแล้วนอนยิ้ม
อืม ใช่
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
จริงๆ ตอนนั้นคือไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ แค่เรารู้สึกว่าเราอยากยิ้มให้กับคนที่มาเยี่ยมเราแค่นั้นเอง เพราะว่าคนที่มาเยี่ยมเราอ่ะเยอะมากแบบทั้งเพื่อนคนไทยครอบครัวที่บินต้องบินมาเยี่ยมเราใช่ไหมคะแล้วทุกคนอ่ะจะมาด้วยอาการแบบน่าเศร้าเหมือนประมาณว่าแบบเออแบบเสียใจด้วยนะเออแบบทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นเหมือนเพื่อนเขาก็จะมาเยี่ยมเสร็จแล้วเขาก็จะถ่ายรูป
ห่วงเรา
เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากยิ้มให้เพื่อนเห็นเนาะคือมันไม่ได้เป็นการฝืนนะคะแต่มันเป็นการที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากเก็บให้มันเป็นภาพแห่งความทรงจำที่แบบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมันก็กลายเป็นเหมือนสิ่งที่เป็นภาพจำของทุกคนมาถึงทุกวันนี้
แต่อันนั้นมันเป็นการให้กับคนที่เขามาเยี่ยมเราและในความรู้สึกของเราจริงๆล่ะ
ใช่ ในความรู้สึกของเราจริงๆคือเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากใช้ชีวิตบนความทุกข์ของตัวเองที่มีอยู่อะค่ะคือหมายถึงว่าทันไม่อยากให้ภาพจำของทันอะมันมันมันถูกบันทึกไว้ในสื่อหรือออนไลน์ว่าแบบร้องไห้แล้วก็เศร้าเสียใจอะคือทันมองว่าแบบย้อนกลับมาสิบปีทันก็ยังอยากเห็นภาพเนี้ยเป็นภาพที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากเก็บไว้อะที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเลวร้ายนะแต่ว่าทันมองว่าเป็นความทรงจำเป็นไดอารี่ที่แบบพิเศษสำหรับเรามากที่ไม่มีใครเหมือนเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการคิดบวกด้วยไหม
จริงๆเป็นจุดเริ่มต้นด้วยค่ะแล้วก็จริงๆความฝันหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำอ่ะก็ถือว่าเป็นการจุดประกายให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อออกจากความเป็นแบบเออความความเป็นโลกที่แบบว่าเออเป็นโลกใหม่ของเราในช่วงแรกอะค่ะก็คือพยายามจะหาวิธีว่าเออเราจะออกไปยังไงเราจะใช้ชีวิตแบบไหนก็ค่อยๆเริ่มจากตรงนั้น
อื ม ตอนนั้นมีความกลัวไหมคะ
กลัวมากค่ะ
กลัวอะไรบ้างตอนนั้นอะ
อย่างแรกเลยที่กลัวคือด้วยความที่เรื่องของทันเนี่ยมันเป็นกระแสสังคมค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการถูกจับตามองมันไม่ใช่แค่ว่าเราจะเคลียร์กับครอบครัวคนรอบข้างที่เรารู้จักยังไงแต่มันคือการเคลียร์กับคนในสังคม
อืม อืม
ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรไปคือคนในสังคมก็จะมีการคอมเมนต์และมีการมีความคิดเห็นและว่าเราน่าจะเป็นแบบนั้นเราน่าจะเป็นแบบนี้เราน่าจะเกิดอุบัติเหตุเพราะสิ่งนั้นเราน่าจะทุกข์เพราะสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
คือเจอเยอะมากแล้วตอนนั้นทันเจอกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะเหมือนประมาณว่าด้วยอุบัติเหตุเองมันยังไม่มีความชัดเจนแล้วหมายถึงว่าตัวเราเองก็ไม่สามารถออกมาพูดได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็จะตีความว่าเออเราแบบฆ่าตัวตายบ้าง
ค่ะ อ๋อเหรออ๋อมีดราม่านั้นด้วยเหรอ
มีดราม่าค่ะว่าแบบฆ่าตัวตายบ้างตกลงไปเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยคิดสั้นแบบเครียดอะไรแบบเนี้ยค่ะตอนนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าแบบกลัวมากกลัวอย่างแรกคือวันแรกที่หมอถอด
อ๋อ อ๋อ
อุปกรณ์ทุกอย่างออกแล้วเราสามารถย้ายตัวเองมานั่งวีลแชร์ได้อะค่ะ
อืม
คือด้านล่างอ่ะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบว่าร้านอาหารแล้วก็มีร้านขายไอติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็รู้ว่าเราชอบกินไอติมใช่ไหมก็
อืม
พาเราไปข้างล่างสิ่งแรกที่เราเห็นเลยคือเราใส่แมสพยายามใส่แมสค่ะเพราะเรากลัวคนจำได้ว่าเออเราเป็นใครอะไรเงี้ยเรากลัวคนมาถามเรากลัว
เออเออ
เรากลัวว่าคนเขาจะแบบคิดกับเรายังไงแล้วส่งสายตาแล้วแบบซุบซิบกันหรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะวันหลังจากที่ทันออกจากห้อง ไอ ซี ยู อ่ะแล้วไปอยู่ห้องแบบธรรมดาทั่วไปที่เขาเปิดให้ใครมาเยี่ยมก็ได้อะค่ะ
ค่ะ
วันนั้นแหละที่นักข่าวแห่กันมาแบบเยอะมาก
อื
ตอนนั้นก็เลยรู้ว่าเออมันมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
ม
<laughs> คือมันแบบดังมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นความกลัวของน้องธันนะไม่ใช่กลัวเรื่องของความพิการและกลัวเรื่องคำพูดของคนวิธีคิดของคนณ
ใช่ คือมัน
ตอนนั้น
มันไม่เชิงเป็นวิธีคิดหรือว่าคำพูดแบบจริงจังค่ะ แต่ว่ามันเป็นการปรับตัวไม่ถูกว่า
อ่าฮะ
คือเหมือน
เขาคิดยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่คือคือจะบอกยังไงเดียคะเหมือนปกติเราเดินออกไปใช้ชีวิตในทุกๆวัน โดยที่เราก็ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองอะไร นอกจากเราจะแต่งตัวแปลกๆแล้วคนมองถูกไหมคะ
อ่า
แต่วันนั้นอ่ะมันเป็นบริบทใหม่คือการนั่งวีลแชร์ ทีเนี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าแบบเขาจะมองเราแบบไหน
อืม
เขาจะต้องมาสนใจเราไหมมาโฟกัสเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ
มันเป็นแบบนั้นมากกืว่าว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับ
ม ในอนาคต
อ่าใช่ในอนาคต
อ่ะแล้วเราก้าวข้ามผ่านตรงนี้มาได้ยังไง
อย่างแรกเลยค่ะทันจำได้ว่าแรกๆเนี่ยทันวิธีการก้าวก็คือเหมือนพ่อจะสอนทันเสมอว่าเอ่อถ้าเรากลัวอะไรอ่ะเราจงทำสิ่งนั้นให้เป็นความเคยชิน แล้วเราจะรู้สึกว่าความกลัวมันเป็นเรื่องปกติจำได้ว่าไปห้างเกือบอาทิตย์หนึ่งประมาณแบบหลายวันนะคะสามสี่วันอะไปบ่อยมากเสร็จภารกิจกายภาพอะไรเงี้ยไปห้างไปเดิน
เพื่อไปท้าทายสายตาคนจริงๆอะท้าทายใจตัวเอง
ใช่ ใช่ใช่ท้าทายใจตัวเองแล้วก็หนึ่งคือปรับบริบทได้ว่าเออจะแบบแสดงพฤติกรรมแบบไหนจะยังไงอะไรเงี้ยจะมี feedback กับคนรอบข้างเป็นยังไงคนเข้ามาถามแล้วก็แค่ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมประมาณนี้
อืมอืมจนปัจจุบันมาเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องธันก็จะมีโอกาสได้ไปพบปะผู้คนมากมายเนอะ
ค่ะ ใช่จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันก็มาจากเริ่มจากที่เราออกไปใช้ชีวิตสู่สายตาคนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งมีรายการหนึ่งอะติดต่อมาเป็นรายการแรกเลยแล้วแน่นอนว่าเราเคยกลัวสายตาคนมาก่อนใช่ไหมคะกลัวคนจะรู้จักยิ่งออกทีวีนี้คือยิ่งเป็นอะไรที่เยอะกว่าสิ่งแรกที่ทันรู้สึกคือทันทันคิดแบบเด็กอายุสิบสี่อะทันรู้สึกว่าไปออกรายการดีกว่าถ้าออกรายการพูดครั้งเดียวคนรู้ทั้งประเทศไม่ต้องเล่าซ้ำ
อ่า เยอะกว่า อ่าไม่ต้องพูดอ่า
ใช่คือคือคิดแค่นั้นเลยว่าไม่ต้องพูดซ้ำพูดครั้งเดียว
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าพอออกรายการนั้นนะคะก็มีคนติดต่อให้ไปเป็น วิทยากรก็คือเหมือนไปพูดตอนอายุสิบห้าปี
อ่า โอ้โห
ใช่ตั้งแต่นั้นมามันก็เลยเหมือนเป็นเรียกว่าการก้าวข้ามความกลัวมันทำให้เราเจอโอกาสใหม่มากกว่าที่
อืม
ที่เราลองทำแล้วมันก็เลยทำให้ทุกวันนี้คือจากสายตาคนมันก็กลายเป็นเหมือนเราได้ทดสอบชีวิตในทุกๆวันนะคะอืมมาจนถึงทุกวันนี้
อื ม แต่ว่าการที่เราพบปะผู้คนมากมายประสบการณ์ในการที่เราไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเนี่ย
อืม ค่ะ
เคยสัมผัสไหมว่าส่วนมากคนเนี่ยเขากลัวอะไรกัน
จริงๆเขากลัวเขากลัวการปฏิบัติต่อเราด้วยส่วนหนึ่งใช่ใช่เขากลัว
อ่าหมายถึงว่าคนทั่วๆไปใช่ไหมคะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
จะดูแลเรายังไงเอ๊ะจะช่วยได้ไหม
<laughs> ใช่จะดูแลเราแบบไหนจะช่วยเราได้หรือเปล่าหรือว่าคำพูดเขาจะส่งผลกระทบกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จะ
อ่า อ่า
ก็จะมีมีคำถามมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วน้องธันมีวิธีในการที่จะตอบเขายังไงคะ
สิ่งสิ่งสิ่งที่ท่านบอกคือท่านก็อธิบายตามแบบ process เลยว่า
อืม
ปกติแล้วแบบเออถ้าสมมุติแบบเรานั่งวีลแชร์อย่างเงี้ยค่ะช่วยประมาณนี้ก็พอเดี๋ยวที่เหลือหนูทำเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนให้เขาเรียนรู้ไปกับเราด้วยแต่ก็คือจะไม่ได้แบบปิดกั้นว่าแบบอย่ามาช่วยฉัน <laughs> ใช่
อื มอืมอืมอืม อ่า อ่าห้ามช่วยเออจริงๆบางอย่างเราก็อยากให้ช่วย
ใช่ใช่คือท่านมองว่ามันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันน่ะ
อืม สิบกว่าปีที่ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน มันก็มุมกลับกันเนอะมีใครสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรากลับมาบ้างไหม
โอ้ยเยอะเลยอะค่ะก็คือทุกครั้งที่ไปทำกิจกรรมเราก็จะเจอหลายๆคนที่เขาประสบความสำเร็จเนาะท่านเรียกว่าเป็นรุ่นพี่คนพิการดีกว่าที่เขาประสบความสำเร็จในแต่ละด้านแล้วเหมือนกับเขาก็ทำให้เราเห็นว่าเออจริงๆแล้วคนพิการก็สามารถใช้ชีวิตได้ทุกวันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าทันขับรถยนต์ได้ใช่ไหมคะแต่ที่มาของการขับรถยนต์ของทันอะมันไม่ได้มาจากคนทั่วไป
อืม อื ม
มันมาจากการที่ทันเกิดแรงบันดาลใจจากพี่ที่สนิทคนนึงแล้วเขาก็นั่งวีลแชร์แบบวีลแชร์แบบเดินไม่ได้คือเขาเดินไม่ได้เลยทีเนี้ยเขาอะมารับทันไปเที่ยวที่บ้านด้วยการขับรถ
ค่ะ อื ม ค่ะ ตอนนั้นคือยังไงไม่มีความข้อมูลตรงนี้เลยว่าเอ๊ะขับมายังไง
ใช่ไม่รู้แต่ทีเนี้ยตอนไปทันก็แบบสังเกตเขาว่าพี่เขาขับรถแบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะก็เลยเข้าใจว่าอ๋อเออจริงๆแล้วเหมือนกับเราได้เรียนรู้ชีวิตจากพี่เขาแล้วปรากฏว่าพี่เขาก็นั่นแหละมาเป็นคนที่สอนทันขับรถ
อ
ใช่ทุกวันนี้ก็เลยเหมือนขับรถได้เพราะว่าพี่เขาแล้วก็ยืมรถพี่เขาขับก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม อ่าเอ๊ะถามหน่อยสิคะในการไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับทั้งหน่วยงานองค์กรเนอะทั้งหน่วยงานภาคเอกชนเนี่ยแล้วในในส่วนของการไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ
ค่ะ อืม
ส่วนมากเป็นกลุ่มไหน
โอ้จริงๆหลายกลุ่มเลยค่ะเคยไปตั้งแต่โรงเรียนแล้วก็ไปวัด เคยไปวัดเหมือนกัน
อืม เวลาเราไปให้กำลังใจให้กำลังใจในในแง่มุมไหนอะ
จริงๆแง่มุมของทันคือทันไม่ได้บอกเขาว่าแบบเอ้ยคุณต้องให้คุณต้องสร้างกำลังใจแบบนู้นแบบนี้นะแต่ว่าเหมือนทันเป็นการแชร์ประสบการณ์ชีวิตมากกว่าคือทันว่าคำว่าแรงบันดาลใจมันไม่ใช่การที่แบบว่าเออต้องแบบ
อืม
cheerful เขาแบบว่าสู้ๆนะ fighting นะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นการที่เหมือนกับเรามีวิธีคิดยังไงในการที่จะเดินหน้าต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปยังไงอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
อื ม อืมในปัจจุบันโลกโซเชียลก็มีผลต่อการใช้ชีวิตของคนเนอะทั้งในเรื่องของการคิดกังวล
อืม ค่ะ
น้องธันมีข้อแง่คิดหรือว่าข้อคิดอะไรให้กับคุณผู้ชมหรือว่าน้องๆหรือว่าคนรุ่นใหม่ในการที่จะลดความกังวลตรงนี้หรือว่าจะสร้างกำลังใจยังไงให้กับเขา
อืมจริงๆความกังวลทันว่ามันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทั่วไปและในการทำที่ในการที่เราจะแบบเหมือนเราไม่เคยเจอหรือเราไม่เคยทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเราไม่รู้ว่าผลที่ตามมามันคืออะไรอะค่ะแต่สิ่งที่ทันอยากบอกก็คือว่าเราลองทำดูก่อนนะคะแล้วเราลองค่อยๆปรับสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เอามาสอนเราอะค่ะ
อืม เล่ารายละเอียดตอนที่เราลงน้ำให้ฟังหน่อยสิคะที่ลงไปดำน้ำมันมีการเตรียมตัวยังไงแล้วแบบเพื่อนร่วมทริปเขามีความกังวลใจกับเราไหม
ค่ะ ก็จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าวันแรกที่ได้เดินไปสมัครที่ชมรมดำน้ำอะค่ะคือสิ่งแรกคือ
เป็นชมรมคนปกติเลยทั่วๆไป
เป็นชมรมคนปกติในมหาลัยแล้วก็ก่อนที่เราจะไปภาคศาสตร์เนี่ยเราจะต้องไปเรียนทฤษฎีกับภาคเอ่อในสระว่ายน้ำก่อนใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ว่าเวลาไอ
ใช้อุปกรณ์ regulator ยังไงอ่าใช่ก็ตอนไปเขาก็แบบงงๆนิดนึง
อ่าเวลาจะหายใจยังไงอ่าค่ะ
<laughs> คือตอนแรกเขาก็จะแบบว่าเออเดี๋ยวเราจะลงยังไงเหมือนเหมือนเหมือนเขาก็สงสัยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
เขาสงสัยแล้วเราตอบเขาหรือว่ายังไง
เราไม่ค่ะเราก็เราก็บอกเขาไปว่าเดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอปรากฏว่าลองแล้วเหมือนกับเราก็ช่วยกันหาว่าเออวิธีการมันจะเป็นยังไงเช่น
อ่า
balance จะยังไงอะถ้าเราไม่มีขาเราจะใช้ยังไงในการว่ายต่อไปได้
อ่า แต่ว่าก่อนที่จะลงดำน้ำจริงๆอ่ะช่วงที่แบบพอเราอุบัติเหตุแล้วอ่ะเราเคยลงสระ
ค่ะ จริงจริงๆอ่ะทันไม่เคยลงสระนอกจากทำทาราบำบัด
บ้างไหม อ่า
ใช่คือเคยลงสระแบบลึกสุดก็คือธาราบำบัดแบบสระว่ายน้ำทั่วไปอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วพอดีว่าธันอะอยากดำน้ำเพราะว่าเมื่อตอนอดีตอะค่ะคือธันเคยแบบจมน้ำมาก่อน
อ๋อ
ใช่แล้วมีเหมือนปมฝังใจว่าแบบเฮ้ยว่ายน้ำไม่ได้เออกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลัว อืมอืม
แล้วพอดีว่าที่ชมรมเหมือนเขาก็เปิดโอกาสให้เราเนาะเห็นเราแบบเออแบบไปติดต่อแล้ว
โอ้ก็ดีเนาะเขาก็แบบไม่ปิดกั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เรียนรู้ไประหว่างทาง
แล้วพอดีว่ามีเพื่อนไปด้วยแหละมีเพื่อนที่เป็นคนพิการอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอไปเสร็จเขาก็เหมือนช่วยสอนเตรียมตัวอะไรเงี้ยครูฝึกเขาก็เปิดใจในการแบบว่าสอนอะไรเงี้ย
อื ม เขาก็เรียนรู้เราเราก็เรียนรู้เขา
ใช่ ใช่เหมือนเป็นโครงการใหม่ที่ทำให้แบบว่าเออตัวเขาก็ challenge ตัวเองเหมือนกันกระโดดลงไปตอนแรกก็แบบคุยกันเอ๊ะจะลงท่าไหนดีเพราะว่าคนปกติก็ต้องยืนแล้วก็แบบก้าวขาไปนิดนึงแล้วก็กระโดดลงใช่หรือแต่ของเราก็คือต้องเป็นบริแบบการนั่งแล้วก็แบบเอาหลังลงหรือเอาข้างลงอ่ะใช่ก็เหมือนต้อง
อ่า อ่าข้ามเรืออ่า ค่อยๆ ตะแคงอย่างเงี้ยอ่า
ฝึกหา position ของตัวเองที่แบบเรามั่นใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องแบบก้าวข้ามผ่านความกลัวที่เราเคยจมน้ำอันดับหนึ่งและสองในสภาพร่างกายแบบใหม่อีก
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วพอยิ่งลงสระนี้ยิ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเรียนรู้มากเรียนรู้ตั้งแต่ขึ้นเรือเลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งตัวเราที่มีใจในการที่จะแบบว่าเขาเรียกอะไรท้าทายส่วนคนรอบข้างก็สนับสนุนเราก็เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราสามารถทำได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่คือคือธันว่าความพิเศษของการเป็นคนพิการที่ธันชอบเลยนะอย่างหนึ่งคือคือธันคิดว่าคนพิการแบบมีความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นอะคือเหมือนมีมุมมองใหม่ๆตลอดเวลา
อืม
คือยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะมองว่าเราจะเดินไปทางเนี้ยเราก็จะไปทางตรงของเราหรือทางเดิมตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่พอเป็นคนพิการเนี่ยเรารู้แล้วว่าทางตรงนั้นเราไปไม่ได้เราก็จะพยายามหาแผนสำรองของเราอะประมาณสองสามทาง
อืม
เพื่อไปให้ได้แต่ถึงเป้าหมายเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหมือนแบบว่าเป็นคนพิการที่มีความคิดที่ create ตลอดเวลา ในขณะที่เมื่อก่อนเราเป็นคนปกติเนี่ยเราจะมองว่าแบบโอเคเรือเนี้ยมันปิดแล้ว
ยังไงก็ได้ไปได
ทาง
้
ใช่แบบทางแบบมีกำแพงมีอะไรอย่างเงี้ยวีลแชร์มันจะข้ามมายังไงอะไรอย่างเงี้ยคือเรามี
อืม
mindset ที่ค่อนข้างปิดแล้ว
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอเราเป็นคนพิการอ่ะเราจะหาลู่ทางยังไงก็ได้เพื่อให้เราไปให้ได้
ยังไงก็ไปได้ ขอย้อนกลับไปเมื่อตอนที่น้องธันประสบอุบัติเหตุตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นวัยรุ่น
อืม ค่ะ
สิบกว่าสิบกว่าปีเนอะตอนนั้นสิบสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยใน่ส่วนของวิธีคิดตอนช่วงนั้นก็น่าจะเป็นคนที่แบบรักสวยรักงามเด็กวัยรุ่นอะเนาะ
ใช่สิบสี่ ใช อืม
เออแล้วมีวิธีในการที่จะแบบว่าสายตาคน
ค่ะ
ยังไงหรือว่ามีวิธีในการบอกเด็กในสังคมบางคนเขาก็จะแบบโดนบูลลี่ในเรื่องของความไม่สวยงามความอ้วนความอะไรอย่างเงี้ย
จริง อืม จริงๆธันว่าก็เป็นเหมือนเป็นเป็นเป็นสังคมทั่วไปที่มันจะเกิดขึ้นจากความไม่มั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยค่ะสำหรับตัวธันเองเนี่ยธันไม่ได้มองเรื่องของความพิการมาเป็นข้อจำกัดในความมั่นใจในตัวเอง
อืม
ธันคิดว่าความมั่นใจในตัวเองอ่ะมันสร้างกันได้แล้วแต่ความชอบบางคนอาจจะไม่ได้ชอบรูปลักษณ์ที่ธันชอบตัวเองแต่ธันแค่รู้สึกว่าธันอะชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้เออชอบตัวเองในรูปแบบนี้แล้วเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราทำอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยย้อนกลับมาว่า
อืม
สิ่งที่เรามองอ่ะเราเลือกที่จะมองเอ่อใช้ความคิดของคนอื่นมาสะท้อนตัวเราหรือเราจะใช้ความคิดของเราสะท้อนให้คนอื่นเห็น ใช่ ธันมองว่าธันมามองที่ตัวเองมากกว่า คือมามองว่าเรามีความสุขแบบไหน เรา happy แบบไหน เราก็ใช้ชีวิตไปแบบนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็จงแบบเหมือนมั่นใจในสิ่งที่เป็นเรา
อืม
และมีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราชอบตัวเองทุกเวอร์ชันเลยตั้งแต่
อืม
สิบห้ามาจนถึงทุกวันเนี้ย เพราะมันเป็นความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร
อืม
เออ ไปที่ไหนคนก็จำได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
ฉะนั้นก็คือต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองก่อนเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ละคนมีแบบมุมมองสวยงามแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่ใช่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าต่อให้เราจะนั่งวีลแชร์แล้วบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันดูเป็นภาพลักษณ์ที่เอ่อไม่ smart หรืออะไรเงี้ยแต่ธันมองว่ามันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าถ้าตัวเรา proud to be แบบ
อืม ใช่ไหม
ภูมิใจในตัวเองอะต่อให้เราเข็นวีลแชร์ไปจากแบบสามร้อยเมตรคือทุกคนก็จะเห็นความแบบมั่นใจและคุณค่าของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ของพี่เวลาพี่มองพี่จะมองว่าพี่สบายพี่ไม่ต้องเดิน <laughs> พี่ไม่เมื่อย
ใช่
<laughs> ตอนนี้มีอะไรที่แบบว่ากังวลหรือว่ากลัวบ้างไหมคะ
ไม่ไม่เชิงแบบมันไม่เชิงเป็นความกลัวค่ะคือความกลัวของทันนะตอนเนี้ยมันจะเป็นความกลัวแบบเหมือนเป็นเป็นงานงานมากกว่างานที่เราไม่เคยทำงานที่มันโตขึ้นหรืองานที่เราแบบว่าอาจจะอยู่ใน
อื ม
part ของการทำงานด้วยแหละมั้งก็เลยจะเป็นส่วนนั้นมากกว่าแต่ถ้าการใช้ชีวิตมันไม่ได้แบบมันไม่ได้กลัวแบบว่าเออจะไปไหนมาไหนมันก็คือแบบ ไปตามปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเมื่อกี้น้องธันพูดถึงเรื่องของความกลัว
ค่ะ
มันไม่ได้มีมาตลอดมันมาแล้วมันก็ไป
ใช่ ใช่ค่ะแล้วมันก็มาเป็นตามแบบแต่ละกิจกรรมแต่ละประเภทงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าถ้าเรากลัวสิ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะเกิดความไม่ถนัด
เออ อืม อ่า
ไม่ไม่เคยลองทำหรืออาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นชินหรือเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แล้วเราไม่สามารถคาดเดาอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นความกลัวมันย่อมเกิดขึ้นอยู่แล้วโดยปกติของมันถ้ามันไม่เกิดเลยงั้นนั่นหมายถึงว่าเราชินกับสิ่งที่เราทำอยู่แล้วสุดท้ายอ่ะเหมือนเราทำแค่หน้างานให้เต็มที่แล้วก็สู้กับความกลัวของเราความที่จะต้องแบบ
อืม
manage สภาพจิตใจของเราแล้วก็ทำมันให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะสุดท้ายงานมันก็ออกมาดีตามสิ่งที่เขาคาดหวังไว้
สุดท้ายแล้วคะน้องธันคะในอนาคตมองตัวเองเป็นยังไง
โอ้ในอนาคตเหรอคะก็คง เอ่อใช้ชีวิตแบบสร้างแรงบันดาลใจต่อไปเนี่ยแหละค่ะแล้วก็คงมองว่าเอ่อประสบการณ์ชีวิตหรือประสบการณ์ความรู้ที่ได้ใช้มามันก็คงแบบสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเราทำให้เขาได้มีส่วนช่วยสังคมไปด้วยกันน่ะท่านก็เลยมองภาพว่าเออถ้าแบบในอนาคตได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยกันมันก็คงจะสร้างสังคมที่ดีขึ้นได้แล้วก็จริงๆอ่ะทันมองว่าทุกวันเนี้ย สังคมคนพิการเป็นเหมือนครอบครัวค่ะ คือคือไปที่ไหนคือเป็นเหมือนครอบครัวจริงๆนะ เพราะว่าเวลาไปทำกิจกรรมทุกครั้งคือรู้จักคนนี้คนนี้คือเหมือนกับว่าทุกคนเป็นเหมือนญาติอะที่แบบว่าเราเห็นว่าเออเขาเป็นมายังไงแล้วอนาคตเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มองภาพไว้ว่าถ้ามีโอกาสในอนาคตก็อยากให้เกิดแบบกิจกรรมร่วมกันกับคนพิการเยอะขึ้นจะได้แบบว่าเหมือนเห็นคนพิการที่มีชีวิตมีศักยภาพที่ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมใครเขาอยากดูน้องธันหรืออยากสร้างแรงบันดาลใจสามารถติดตามได้ที่ไหนคะ
ก็ติดตามได้ที่แฟนเพจค่ะ search เป็นภาษาไทยเลยว่าน้องธันสาวน้อยคิดบวกค่ะ
ค่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้นะคะ